สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 26 เดือน 5 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของแมนยูการันตีท็อปโฟร์ซาลาห์ทวีตหลังหลุดท็อปโฟร์และก็เรื่องของอัลลิสเตอร์จ่อเซ็นหงส์พร้อมแล้วไปฟังครับ แมนยูการันตีท็อปโฟร์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แข่งไปแล้ว37 นัดได้ผลระดับท็อปโฟร์ครบเรียบร้อยแล้วโดย 4 ทีมของพรีเมียร์ลีกที่ได้ไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยังคงลุ้นแชมป์อยู่ในรายการนี้ อาร์เซนอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยนัดล่าสุดแมนยูสามารถเอาชนะเชลซีไปได้ 4-1 แซงนิวคาสเซิลขึ้นไปอยู่ที่ 3 มี 72 แต้ม ก็เท่ากับว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถขยับขึ้นไปท็อปโฟร์ได้แล้ว ต่อให้ชนะนัดสุดท้ายทำให้ลิเวอร์พูลไปเล่นยูโรป้าแทน ในส่วนของเชลซีที่พ่ายแพ้ในนัดนี้ ในการคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนำทีมชนะในแค่นัดเดียวจาก 5 เกมหลังสุดในลีก แถมยังจบอันดับครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในตั้งแต่ปี 1995 ถึง 1996 ในส่วนของเอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแสดงความยินดีกับทีมว่าคู่ควรต่อการได้ไปเล่นด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและได้กล่าวเสริมไว้ว่า มันสำคัญมากๆกับสโมสรแห่งนี้คู่ควรกับการได้เล่นแชมเปี้ยนลีกมีหลายสโมสรที่แข่งขันแย่งชิงตำแหน่งนี้ดังนั้นเราจำเป็นต้องเค้นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆเพื่อทำให้สำเร็จและเกมนี้เราได้แสดงให้เห็นถึงความกระหายในชัยชนะเราเล่นจังหวะสวนกลับได้ดีมากๆเอริกเทนฮากกล่าว ซาลาห์ทวีตหลังหลุดท็อปโฟร์โมเมดซาลาห์กองหน้าทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาทวีตข้อความหลังแมนยูเอาชนะเชลซีไปได้ 4-1 ทำให้ทีมเจ้าตัวต้องหลุดท็อปโฟร์ไปเล่นยูโรปาลีกแทน โดยซาลาห์ได้ออกมาโพสต์ลงทวีตขอโทษกองเชียร์โดยกล่าวไว้ว่าผมผิดหวังมากมันไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับเรื่องนี้เรามีทุกอย่างอย่างที่เราต้องการเพื่อลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าแต่เราล้มเหลว เราคือลิเวอร์พูลและการในเล่นรายการนี้คือมาตรฐานขั้นต่ำที่สุดผมเสียใจและตอนนี้มันยังเร็วเกินไปสำหรับการทำใจหรือโพสต์ข้อความในแง่บวกเราทำให้พวกคุณและตัวเองผิดหวังโมเมดซาลาห์ทวิตกล่าว อัลลิสเตอร์จ่อเซ็นหงส์สื่อจาก TYC Sport ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์จากทีมไบรตันได้ตกลงย้ายทีมไปลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนแล้วแม้จะมีกระแสข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปาดหน้าแต่หลังข่าวยืนยันว่าจะไปลิเวอร์พูลเท่านั้น โดยในข้อตกลงของแม็กอลิสเตอร์ได้รับสัญญา 4 ปีค่าตัว 69.4 ล้านปอนด์ราว 3,004 ล้านบาทและจะได้ค่าแรงจากลิเวอร์พูลสัปดาห์ละ 150,000 ปอนด์ราว 6.4 ล้านบาทอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ตอนนี้มีอายุ 24 ปีอยู่กับไบรตันยิงไปแล้ว 12 ประตูและเจ้าตัวพร้อมกล่าวอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการหลังจบเกมซีซั่นนี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ